นี่วันนี้วันที่ 3 แล้วนะคะ ที่เราอยู่ที่ Honkajoki นะคะ
อยู่
เรามาถึงวันศุกร์เนาะ
มาถึงเมื่อวันศุกร์
แล้วก็ วันศุกร์แล้วก็
ใช่
เราไปดูโรงเรียนมา แล้วจากนั้นเราก็เข้าที่พัก คืนแรกเป็นยังไงบ้างคะ
คืนแรก
คืนแรกก็คืนแรก <chuckles> นั้น
<chuckles> หลับดีไหมเอ่ย
หลับสนิทดีเต็มที่
หลับสบายดีค่ะ เพราะว่าซื้อฟูกไว้
หนาวไหมคะ
หนาวค่ะ แต่ว่ามีผ้าห่ม
ก็คือก็หนาวกว่าเมืองไทยล่ะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงว่าที่ฟินแลนด์ก็ยังอุ่นอยู่ แต่ว่าสำหรับเราที่มาจากเมืองไทยเนาะอุณหภูมิมันก็จะต่างกันนะคะ
อารมณ์เหมือนหนาวระดับอารมณ์คล้ายๆขึ้นดอยบ้านเราอะครับ
เชียงใหม่เชียงรายอย่างงี้เนาะ
นะอุณหภูมิก็จะแบบว่าหนาวหน่อยสำหรับแบบว่าคนที่ไม่ได้อยู่บนดอยแต่ก็คือว่า
ค่ะ เรามาตอนนั้นบวก18วันนี้วันที่3แล้วเท่าไรนะ10บวก12เองเมื่อเช้าดู
ก็ 12ครับ
ใช่ แล้วเราทำอะไรกันบ้างคะ ไปดูไปซื้อของเนาะ
ช้อปปิ้ง <chuckles>
<chuckles> ช็อปปิง
เสียส่วนใหญ่
เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ดูพื้นที่ต่างๆเนาะ
ไปดูร้านมือสองมา
เมืองรอบข้าง ร้านมือสองได้อะไรบ้างคะ
ได้จานมาค่ะแบบว่าแล้วก็
อะฮะ
โต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ร้านมือสองจะขายถูก
อืม
มากๆ แล้วก็คุณภาพก็ยังดีค่ะ ถ้าเลือกมันก็คือดีส่วนใหญ่เลย ใช่
ค่ะ โอเค ก็เป็นที่น่า happy สำหรับทุกคนเนาะก็ได้เฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะคะก็เกือบทั้งหมดแล้วแล้วก็เหลือแค่บางส่วนแต่ตอนนี้ก็ลอง ใช้ชีวิตอยู่ก่อนเนาะว่าในอนาคตจำเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยซื้อก็จะบอกว่าผู้ให้เช่าเนาะค่อนข้างใจดี มีแถมให้ด้วยซื้ออะไรให้คะ
ซื้อโซฟาให้ค่ะ อันใหญ่มากนั่งได้3คน
โต๊ะบวกเก้าอี้4ตัวแล้วก็บอกว่าเก้าอี้แบบเก้าอี้คุณยายอีกตัวหนึ่งแล้วก็พร้อมพรม
อืม ถึงว่าแบบใจดีมากๆเลยเนาะ วันนี้เรากำลังจะเดินทัวร์นะคะ เมือง Honkajoki เรียกว่าเมืองได้หรือเปล่าเอ่ยเพราะว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราพยายามที่จะหา routing นะคะเดินจากที่พักไปที่ โรงเรียนค่ะซึ่งเราดูแผนที่แล้วก็เมื่อกี้เห็นดู700เมตร ตามแผนที่แล้วก็จะประมาณ9นาที ตอนนี้เราเดินชิวๆมาน่าจะเกิน9นาทีแล้วค่ะแต่ว่าก็ ประมาณนี้ค่ะแล้วเรา พาเดินชมเมืองด้วยกันนะคะ และนี่ก็คือเส้นทางนะคะเราเดินมาจากตรงนู้นนะคะข้ามถนนมาค่ะแล้วก็ เราก็จะเดินไปตรงนู้นค่ะทางนู้นซึ่งเป็นทิศทางไปโรงเรียนค่ะ ระหว่างทางขากลับโรงเรียนหรือขาไปโรงเรียนนะคะ ก็มี ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่า K Market นั่นเองค่ะ ก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ เวลากลับจากโรงเรียนอยากจะซื้อของเข้าบ้านนะคะ ก็แวะได้เลย นี่สะดวกมากๆค่ะ ตอนนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ ก็ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ตามแผนที่บอกว่า 9 นาที แต่เหมือนเดินมาไม่น่าจะถึง 9 นาทีนะ น่าจะสักประมาณ 5 นาทีได้นะคะ ก็ค่อนข้างใกล้ค่ะ เมื่อสักครู่ก็แนะนำน้องๆว่าเดี๋ยวเดินต่อไปตรงนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นหิมะทั้งหมดนะคะ ก็เวลาเดินก็จะเดินบนหิมะทั้งหมดเลย เมื่อถึงฤดูหน้าหนาวมาจริงๆอะค่ะ นั่นค่ะ โรงเรียนของน้องๆค่ะ Honkajoki นี่เดี๋ยวเราเดิน ตรงนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดแล้วก็ถึงโรงเรียนของเราแล้วค่ะ นี่ค่ะ เซอร์เวย์โรงเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งมีนัดกับคุณครูกี่โมงนะ
8:30
8:30ค่ะ ก็ มารับอุปกรณ์นะคะ มารับกุญแจเข้าโรงเรียน มารับ อย่าเรียกว่ากุญแจเลย คีย์การ์ด เนาะ มารับคีย์การ์ดเข้าโรงเรียน มารับหนังสือ มารับแล็ปท็อป มารับรหัสเข้าแอปพลิเคชันต่างๆที่โรงเรียน มีนะคะ ให้กับนักเรียนทุกคน นี่เลยค่ะ นี่เมื่อวานเราก็มาตรงนี้แล้วนะคะ ไหนคะ ถ้าเกิดคุณครูบอกว่าพรุ่งนี้ ถ้าเกิดมาแล้วเราไม่มีกุญแจให้ทำยังไงคะ
พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามาไม่มีกุญแจให้
อ่าฮะ เข้าไปกดตัวไหนคะ จำได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าโรงเรียนไม่ได้นะ
ดูโอเค
ตรงไหนเอ่ย โชว์ให้ดูก่อน
ใช้คีย์การ์ดไม่ได้
ต้องกดตรงนั้นนะคะใช่ ปุ่มนั้นเลย
ก็เปิดปุ่ม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีคนด้านในได้ยิน แล้วก็จะมาเปิดประตูให้สำหรับวันแรก เพราะเรายังไม่มีคีย์การ์ด
กดกริ่งเข้าไปข้างในได้
เรียกได้ว่านะคะ วันนี้ก็พามาทบทวนอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เจอ คุณครูวันศุกร์ที่แล้วค่ะ พามาดูอีกครั้งเนาะว่าจะมาโรงเรียนยังไง กดปุ่มตรงไหน เข้ายังไงนะคะ ก็พามาดูอีกรอบ โอเคไหมคะ
เจ๊
โอเค ได้อยู่ เดินไม่ไกล เดี๋ยวเรามีคีย์การ์ดเป็นของส่วนตัวแล้ว ก็สามารถมาตามตารางเรียนของเราได้เลย เดี๋ยวไปดูบริเวณรอบๆโรงเรียนค่ะ เราค้นพบนะคะ ตรงนี้มุมนี้มีโต๊ะปิงปองด้วย ในช่วงฤดูหนาวน่าจะต้องย้ายเข้าไปไว้ที่อื่นนะคะ เพราะว่า อันนี้สำหรับซัมเมอร์ นี่คือถนนด้านหน้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมี โน่นค่ะ ป้ายรถเมล์จอดอยู่ด้านหน้าด้วย หลังจากที่เดินไปดูโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เดินชมเมืองเล็กๆของ Honkajoki นะคะ เมื่อสักครู่ก็เดินผ่าน โก้มาร์เก็ตอีกรอบ แล้วก็มีร้านเสริมสวยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะไปดูร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอีกที่ก็ชื่อว่าซาเล่นั่นเองค่ะ แล้วก็ ระหว่างทางเราก็จะเจอธนาคาร แล้วก็เจอ ร้านขายยาเนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ จุดแรกก็เป็นร้านเสริมสวยนะคะ ต่อไปตรงนี้เป็น ATM ค่ะ นี่โอตโตก็คือ ATM นะคะ แล้วก็จะมีธนาคารอยู่ด้วยนะคะ ก็ ตรงนี้เลยค่ะ จุดนี้จะเป็น ห้องสมุดนะคะ แล้วเราจะเดินเข้าไปดูว่าห้องสมุดที่ Honkajoki เป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ก็คือเส้นทางที่เราจะเดินไปค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะที่ ห้องสมุดค่ะ ประจำ เทศบาลของ Honkajoki ค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ก็น่าจะปิดตามระเบียบค่ะ วันพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เวลาเปิดปิดของที่นี่ค่ะ ว่ามีช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ เดินมาตรงนี้เราก็มาเจอนะคะ นี่ แม่น้ำ ตอนนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดู เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูค่ะ ตอนนี้ก็จะมีสะพานค่ะ นี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศบริเวณรอบๆนะคะณช่วงนี้นะคะ ก็อยู่ช่วงปลายๆซัมเมอร์จะเห็นได้ว่านะคะ มาได้3วันค่ะ ใบไม้เริ่มเหลืองแล้วค่ะ โน่นด้านหลังนะคะ ตอนแรกที่มาเขียวๆอยู่เลยค่ะ ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็เริ่มนะคะ หนาวขึ้นจาก 18 เป็น 12 องศาแล้ว นี่ เห็นได้ชัดได้เดี๋ยวดู เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ใบไม้ เดี๋ยวสักพักนะคะ ไม่เกินสัปดาห์ก็น่าจะเป็นสีส้มเกือบทั้งต้น แล้วหลังจากนั้นอีก2สัปดาห์ก็น่าจะเป็นสีน้ำตาลทั้งต้นแล้วก็ร่วงนะคะ นี่
แล้วจากนั้นก็หา
ตอนนี้เรากำลังจะเดินหาพื้นที่บาร์บีคิว เพราะว่าป้ายด้านหน้าถนนเขาบอกว่ามี พื้นที่สำหรับบาร์บีคิวนะคะ ก็เลยพาน้องๆมาเดินหาดูนะคะ ว่าจะอยู่ตรงไหน นี่หรือเปล่านี่ไง นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ พื้นที่สำหรับบาร์บีคิวนะคะ น่าจะเหมาะกับช่วง summer มากที่สุดนะคะ แต่ว่าฤดูหนาวก็น่าจะเปิดให้เข้ามานะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมมากค่ะ นี่เข้าไปดูเลยค่ะ ข้างในเป็นยังไงบ้าง เปิดได้ไหมคะ
ล็อก
ล็อกเหรออ๋อ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวแอบดูตรงหน้าต่างค่ะ ก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็จะมีที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ก่อกองไฟด้านในค่ะ แต่ว่าที่นั่งค่ะ รู้สึกว่าได้บรรยากาศดีมากค่ะ ตรงนี้สำหรับนั่งบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็ชิลๆ ดูบรรยากาศนะคะใบไม้ร่วงมาแล้วค่ะ
รอบเดียว
นี่ หนาวไหมคะ
เย็นๆค่ะเดินสบาย
เย็นๆนะ สบายดี ถ้าเดินเดินเงี้ยก็ร่างกายอบอุ่น ตอนนี้ใส่เสื้อกี่ชั้นคะ
ใส่เสื้อยืดข้างในแล้วก็ใส่ฮู้ด
แค่นี้เนาะ อยู่ได้ใช่ไหมคะ ไม่หนาวเกินไป
อ่า
น้องบ๊อบใส่อะไรบ้างคะ
ก็คือใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็เสื้อ
เสื้อเชิ้ตข้างในกับแจ็คเก็ต
เชิ้ตข้างในครับผม
โอเค
มีแค่สองชั้น
ตอนนี้บวก 12 องศานะคะ ก็ถือว่ายังไม่ได้หนาวมากนะคะ แต่ว่าก็เริ่มจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ที่น้องๆมาช่วงเวลานี้นะคะ ก็แบบว่ามี summer บ้าง ปลาย summer บ้าง แล้วเข้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะ มันจะได้แบบว่าไล่ระดับฤดูความหนาวไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเที่ยวเกือบจะหมดทุกจุดที่เราควรจะพาน้องๆไปดูเนาะสำคัญก็คือธนาคาร ร้านขายยาที่ซื้อกับข้าว เส้นทางไปโรงเรียนค่ะ ก็เมือง Honkajoki ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะอ๋ออยากจะบอกน้องๆว่าขอให้สนุกกับการเรียนนะคะ ที่เมือง Honkajoki นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้สนุกอะไรที่สนุกก็enjoy กับมันนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ